ไปครับอุ้ยไอ้แจ้หนึ่งไอ้แจ้ไปไหน ไอ้แจ้ลูกพ่อเต็มดอกนี้มาหมื่นหกปู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ไก่จ้าได้ยินไหม่ว่าเสียงไก่มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มาโอเคเมื่อผมก็กรับสวัสดีเกียร์ผู้พิแกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะเกมของไก่แจ๊คือขนอนเด็ดของเรานะเพื่อนไก่จ๋านั่นเองนะ โอเคมาจัดกันดีกว่านะครับผมวันนี้ตุวันที่ 496 เดี๋ยวขอใส่ได้เบ็ด12 ไปก่อนแล้วกัน สวยงามอุ้มมือมามีวายค้างมีเอเรอร์ตรงนี้สี่สองไรไอ้แจ้มาสองหนึ่งหกว้าวเฮ้ยไอ้แจ้อุ้ยมันเกิดอย่างกับความหักเขาว้าวสี่ห้าเจ็ดว่ะ มาดี ไม่แย่ครับผมเบ็ดสิบสองสิบสองนิดนิดสิบสองหน่อยหน่อยเข้าฟรีไปเลยแม่ไก่ไก่โกโกไก่เรียงลูกจนโตใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน <laughs> ไป ไอ้แจ้โอ้โหว่าวไปสองว่าวไปสามมึงว่าวหมดเลยไม่ได้นะ ขอไว้ช่องสามโอ้โหเข้าทำไมก่อน ไม่เอาดิเพื่อนแกโอ้โหโอ้ยน้ำเกมาขอไว้ไว้โอ้โหสองหมุนครับคูณแปดไปแล้วจะไม่มีไวค้างให้กูเลยกดแม่งกูว่าแล้วครับ เอาไหลยี่ห้าเข้าทำไมแม่ลงไปรักมันเลยนะ ขอเบรกสี่สิบไอ้แจ้มาสวยงามไหลลุกไปลุกยาวๆเบ็ดสี่สิบอุ้ยเข้าไปอีกหนึ่งดอก มาตีลาเออโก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 เชียเชียเชียเลโกอาโออาโออาเชียเชียเชียเลโกอาโออาโอโอ้เข้าฟรีข้างในหวงเหวงหวงเหวงมากมึงเข้ามาสวยงาม ไหลหน่อยเพื่อนโอ้โหมึงรู้จักคำว่าไหลเหล่าบ่ไอ้แจ้สองรู้จักนายเป็นเลยเป็นสี่สิบไอ้ไอ้เป็นสี่สิบไอ้ลงมา ไอ้แจ้ลงมา ไอ้แจ้ขาว ไอ้แจ้ขาวโอ้โหแจ้ขาวไม่ลงว่ะกดแม่งหมันเที่ยวแล้ว ไม่ให้กูเหมือนเดิมแน่นอนกดแม่งไปกดแม่งไปวายคู่กันอย่างนี้ก่อนให้กูไปเต็มกาลาเบลตอนนี้มาสองพันเก้าไหลไปก่อนเพื่อนสวยงามมาแต่ไม่สามพันเก้าไอ้แจ้หนึ่งเต็มกาลาเบลไปครับอุ้ยไอ้แจ้หนึ่งไอ้แจ้ไปไหน ไอ้แจ้ลูกพ่อเต็มดอกนี้มาหมื่นหกกูเลิกแล้ว โอ้ยไอ้เจลูกพ่อปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้ไปไป ไอ้แจ๊มาสามหมื่นหกเป็นสี่สิบโอ้โห พอเลิกเลยครับ ดอกเดียวไอ้สองคืนนี้ที่สองโต๊ะมุนด้านไหน เท่าไหร่ทั้งหมดสามหมื่นเจ็ดนะ โอเค พอเลิกเลยสำหรับไอ้แจ้โอ้โหเป็นสี่สิบเองเพื่อนครับเวียวันนี้เมื่อไหรมาที่มันสามหมื่นแปดนะเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์ก็สับจะใช้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าเพื่อนบ๊ายบายแชร์กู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 .